นี่เห็นไหม ก็ถามว่ามีร่อนบ้างไหมนี่ก็ยังมีเหมือนกันเห็นไหมเนี่ยยังมีหลุดออกมานะเห็นไหม อันนี้ก็ยังมีหลุดมีแตกอยู่ แล้วยางจานเบรก แบบนี้ก็ไม่ไหวต้องเจียจานนะครับ อ่าเจียจานได้ไม่เป็นไรนะครับรถพวกนี้รถบรรทุกนะครับก็ถ้ามันไม่บางมากก็สามารถเจียแต่ถ้ามันบาง <coughs> อ่ะโอเค ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผมเหมือนเดิมนะครับวันนี้อยู่กับผมโบ้_ช่วงล่างนะฮะ เดี๋ยววันนี้เรามาดู ช่วงล่างของสิบล้อบ้างก็แล้วกันนะครับผมก็วันนี้ก็มีเข้ามาหนึ่งคันนะครับก็จะเป็นช่วงล่างของชุดล้อหน้านะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ เดี๋ยวมาดูกันมันมีเสียอะไรบ้างแล้วอะไรบ้างที่ต้องซื้อใหม่และอะไรบ้างที่ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนอะไรนะครับ คันแรกเลยทีนี้อันนี้ล้อข้างซ้ายล้อข้างซ้ายนะครับนี่ดู สภาพนะครับ เหมือนไม่เคยเช็ค นะครับแต่ก็เหมือนว่าเช็คมาอยู่ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ <laughs> เช็คหรือเปล่าไม่รู้นะฮะรู้แต่ว่าเออ มันมันมันเหมือนจะไม่ค่อยได้ไปยุ่งอะไรกับมันมากมายเพราะว่าน็อตมันสะอาดนะครับ อ่าหมายถึงว่าน็อตไม่มีการตีไม่มีการตอกนะครับไม่มีการตีไม่มีการตอก ก็ดูจากสภาพแล้วก็เสียหนักเอาการนะครับคันแรกเลยนะครับมีอาการเบรกแตก อืม เบรกแตกนะนี่ เบรกแตกก่อน อันนี้น่าจะเริ่มตั้งแต่แรกแล้วแหละนะครับ เนี่ยเบรกแตกมันสาเหตุที่แตกเพราะอ่าผ้าเบรกมันล่อนนะครับผ้าเบรกมันล่อนเห็นไหมอันนี้เสียไปเลยนะครับกระบอกนี้ นี่สากเสือกเบี้ยวหมดนี่รอยสปริงไปขัดอยู่ นะครับสปริงก็หักนะครับสปริงหัก เห็นไหมเศษสปริงอยู่โน่นนี่เห็นไหม สปริงเกาะ เกาะ ก้ามเบรกหักนะครับแล้วก็มีลูกปืนเนี่ยแดงๆเงี้ยผมไม่ให้ใส่นะฮะ อ่า แดงๆอย่างนี้ไม่ให้ใส่ถ้ากลางถนนไม่แน่จะเสียข้างถนน นะครับให้ใส่อยู่แต่ทีเนี้ยถ้าทำให้ดีเลยวิ่งล่อง ใส่นะครับเอ้ยใส่ของใหม่ดีกว่า นะ ก็มีกระบอกเบรกที่เสียนะครับ แล้วก็มีสปริงเบรกหัก นี่ เห็นไหม ปกติมันจะยาวเลยนะปกติมันจะยาวอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ก้ามเบรกฝั่งนี้รู้สึกว่าจะไม่รอดนะ มาดูกันนี่เห็นไหม งอเลย เออ หมดเกลี้ยงเลยนะครับผ้าเบรกร่อนนะครับ อาการนี้มันเป็นอาการของผ้าเบรกติด นะครับผ้าเบรกติดผ้าเบรกค้าง นะครับค้างจาก คือผ้าเบรกมันมีอายุการใช้งานมันอยู่ถ้ามันเก่ามากๆมันร้อนมากๆมันก็ร่อนสังเกตดูนี่เห็นไหมนี่ มันจะมีร่องมีรอยของการเสียดสีการร่อนการหลุดของมันเนี่ยสภาพนี้เขาเรียกว่าผ้าเบรกมันหลุดนะครับ มันหลุดมาเป็นแผ่นก่อน แผ่นประมาณเนี้ยอย่างเงี้ย อ่าอย่างนี้ก็ได้ แล้วมันก็เข้าไปวางอยู่บนผ้าเบรกอย่างเงี้ย ทำให้เบรกมันติดนะครับทำให้เบรกมันติด อ่าวิ่งไปก็ร้อนนะครับ สองก้ามนี้รู้สึกว่าจะใช้ไม่ได้นะครับ ของข้างซ้ายนี่ใช้ไม่ได้เลย ลักษณะเหมือนกันเห็นไหม แรงลมไม่ธรรมดานะพวกเนี้ย ตีล้อดังชิบหายเลยนะบอกไว้ก่อน เออนี่ งอใช้ไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็งอ สรุปก็คือพวกเนี้ยถ้ามันงอมันไม่เท่าไหร่หรอก แต่ถ้าเกิดว่าหน้าเนี้ยมันเสียนะไม่มีปัญหาคือผ้าเบรกมันจะไม่เสมอนะครับ เสียก็คือต้องเปลี่ยนทั้ง ก้ามนะครับ ปกติถ้ามันไม่เสียก็เปลี่ยนแต่ผ้าเบรก เปลี่ยนแต่ผ้าเบรกก็พอ แต่เนี้ยพอเสียทั้งก้ามมาก็ต้อง ทั้งเปลี่ยนทั้งก้ามเลย ก้ามใหม่ก็จะได้ผ้าเบรกใหม่มานะครับ เนี่ยที่ผมไม่เปลี่ยนเพราะว่ามันโกงแล้ว ครับ ก้ามมันโกงนะ ก้ามมันมีการบิดเนี่ยเห็นไหมมัน มันนูนๆขึ้นมาเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย มันโกงนะครับ ด้วยแรงอัดของ ของน้ำมันไม่ใช่ลมของน้ำมันนะครับ เยอะพอสมควรแล้วก็มีอะไรเข้าไปติดเข้าไปคาเข้าไปค้างอยู่เนี่ยมันเสียหมดแหละ นะครับ อันนี้ทำสองขาอ่าสองล้อล้อหน้าสองล้อเลย นะครับ ส่วนอันนี้อุดเบรกไว้ อ่าถ้าอุดเบรกนะครับ อย่าเอาอันนี้มาสวมนะครับ นี่นี่พลาสติกนะฮะมันเอาไม่อยู่หรอก อันนี้จะเป็นฝาเมจิ ฝาปากกาเมจิ ถ้าอุดเบรกให้อุดตรงนี้นะครับ เอาตะปูเอาอะไรก็ได้ แต่ขออย่างเดียวพันผ้าช่วยมันหน่อย ถ้าเราเอาตะปูเพียวๆยัดเข้าไปในรูเวลาเราแกะออกแกะไม่ได้ นะครับ เอาผ้าเอาเศษผ้านะพันนิดนึงแล้วก็ยัดนะครับ เพราะว่าเวลาเรานั้นเราจะได้ดึงออกง่าย ผมเห็นหลายคนเลยเอาแต่ตะปูยัดยัดยัดแล้วก็นั่นแหละ มันทำไม่ได้ก็ต้องหนุนถอดแป๊บ เปลี่ยนแป๊บนะครับ บานแป๊บใหม่บางทีแป๊บไม่ถึงด้วยก็จบ นะที่ผมบอกไว้การอุดเบรกให้อุดตรงนู้น ตรงนี้ไม่ต้องอุดมัน นะครับ ไปอุดตรงนู้นเอา เออ คันข้างนี้ก็เปลี่ยนกระบอกเบรกใหม่นะเปลี่ยนกระบอกเบรกเปลี่ยนซีลเปลี่ยนลูกปืนนะครับ เปลี่ยนลูกปืน ซีลนี่ก็จะมีซีล ซีลล้อนี่ ซีลเขาเรียกว่าซีลล้อในนะครับล้อหน้า ซีลนอกไม่มีนะครับ มันไม่ใช่ล้อหลัง ลูกปืนตับนอกนะครับ ลูกปืนตับนอก ลูกปืนตับใน แล้วก็ผ้าเบรกเปลี่ยนทั้งก้ามข้างนี้ นี่สปริงเห็นไหมนี่ นี่เห็นไหมที่มันเข้าไปตีผ้าเบรกพังอันนี้แหละนี่แหละ นี่เห็นไหม สปริงมันหักมันยืดออกผ้าเบรกมันร่อนแล้วมันยืดนะครับ แล้วทีนี้พอมันร้อนขึ้นมา เหล็กมันก็มีการขยายตัวหดตัว นะครับทำให้เหล็กไม่มีประสิทธิภาพในการยืดอีกต่อไป เฮ้ยนักวิชาการใช่เหรอ <laughs> ส่วนจานเบรกนะครับ เปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนเนี่ยเอาไปเจีย ตัวนี้เจียได้อยู่เจียให้เรียบนะครับ มีบางคนถามว่าไม่เจียได้ไหม มันได้หมดแหละ ถ้าเจียหรือไม่เจีย เว้นแต่ว่าถ้าไม่เจียเนี่ยใส่เข้าไปแล้วจะมีปัญหาอะไรบ้างหนึ่ง ล้อร้อน สอง เบรกสะบัดอืมไม่ใช่เบรกสะบัดคลัตช์หลุดอะไรนะไม่ใช่เบรกสะบัดเวลาเบรกปั๊บสะบัดเลย นะครับข้างไหนดีเรียบกว่าข้างนั้นจะติดดีกว่าข้างที่มันไม่เรียบ จำไว้เลยนะครับจำไว้เลยอย่างพวกรถยนต์ นะครับถ้าเราเจียจานหรือไม่เจียจานถ้ามันลายถ้าเราไม่เจียหรือเราไม่เปลี่ยนใหม่เนี่ย เหมือนในคลิปเขาบอกเบรกสะบัดนั่นแหละเบรกสะบัดจริงๆบางทีวิ่งวิ่งไปร่อนอย่างนี้นะ ใครยังไม่รู้นะรถรถรถร่อนนะถ้าเบรกเปลี่ยนแล้วลูกปืนเปลี่ยนแล้วนะครับแต่จานเบรกคุณไม่เปลี่ยนคุณอย่าลืมนะว่าดิสเบรกล้อหน้าของรถยนต์นะ มันจะสูมันจะสีกับจานไปตลอดนะครับมันไม่มีแบบห่างออกหรอกจนกว่ามันจะคืนตัวนะครับเหยียบเบรกแล้วเบรกพวงพวงมาลัยสะบัดนั่นแหละครับเขาเรียกเบรกสะบัด เอ่อ เบรกสะบัดคลัตช์หลุดเกียร์หายอะไรไม่รู้นะเอออันนี้เฉพาะข้างซ้ายนะครับข้างซ้ายทั้งยวงหมดเลยทั้งกระบอกทั้งทั้งผ้าเบรก สปริงลูกปืนนะครับ เออ มาดูข้างขวากัน ข้างขวาข้างนี้ยังถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ กระบอกเบรกข้างนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับกระบอกเบรกข้างนี้ไม่ได้เปลี่ยน เออเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ เออสากอยู่ครบนี่ลูกสูบเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้สามารถเปลี่ยนแต่เฉพาะชุดลูกยางได้นะครับลูกปืนผมให้เปลี่ยนใหม่เพราะว่าหมดอายุการใช้งานแล้วสังเกตได้ง่าย เห็นไหมมันจะเป็นแผลเป็นเป็นตามมดนะครับ ไม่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 นั่นอย่าฝืนใช้นะครับ เพราะรถพวกนี้รถขน พืชผลการทางเกษตรเพราะว่าหนึ่งไม่ได้วิ่งแค่ไปมามาแถวๆนี้นะครับเขาวิ่งขึ้นเขาลงเขาถ้ามันเสียกลางทางอ่ะลูกน้องกินข้าวลิงบอกไว้ก่อน เอออันนี้ข้างนี้ก็ กระบอกยางดีๆอยู่อันนี้เป็นสนิมโดนน้ำนะครับขัดได้นะครับอันนี้ขัดได้ไม่เป็นไรสายอ่อนเปลี่ยนใหม่ อันนี้สายอ่อนจริงๆไม่ได้แตกนะนี่ จริงๆไม่ได้แตกแต่ว่าผมเห็นคอมันเริ่มไม่ดีแล้วถ้าเกิดว่ามันไปเสียตอนขึ้นเขาลงเขาหรือว่าตอนกระทันหันแตกขึ้นมาเนี่ย อันตรายถึงชีวิตบอกไว้ก่อน ถึงชีวิตเลยแหละเออตกเขาตายนะบางที ส่วนผ้าเบรกตัวนี้มาดูกันเห็นไหม นี่ผ้าเบรกมันจะไม่ร่อนเนี่ยแต่สภาพดูเห็นไหม สีแบบนี้มันเริ่มจะไม่ไหวนะครับเห็นไหมมันจะเป็นผุๆกร่อนๆนะ จะไม่ไหวแล้วก็ต้องตีเปลี่ยนข้างนี้สามารถเปลี่ยนแต่แผ่นได้ เปลี่ยนแต่แผ่นได้นะครับเปลี่ยนแต่แผ่นเอาก็ซื้อผ้าเบรกมากล่องหนึ่งเพราะว่า อ่าถ้าส่วนใหญ่ผ้าเบรกเขาจะเขาจะซื้อมาเป็นกล่องกล่องหนึ่งก็ใช้ได้สองข้างนะครับซ้ายและขวานะครับ ถ้าเขามีขายแยกให้ก็ใช้ขายแยกไปนะไม่เป็นไรนี่สปริงเป็นอย่างนี้หน้าตามัน เห็นไหม อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ สังเกตดูว่ามันยืดแล้วเห็นไหม เวลาเราทำผ้าเบรกไปใหม่เปลี่ยนผ้าเบรกไปใหม่ตัวนี้มันจะไม่ค่อยยืดแล้วนะมันจะมีปัญหามันจะมีปัญหาเรื่องเบรกค้าง เบรกค้างนะครับเบรกไม่ค่อยกลับนะครับดีไม่ดีใช้ไปหักนะครับ อ่าเปรียบเทียบกันระหว่างข้างนี้เห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกันต่อ สังเกตดูเห็นไหม อันนี้นะเดี๋ยวให้ดู เห็นไหมสภาพมันเป็นยังไงอ่ะนี่ คนละเรื่องเลยนะนี่เห็นไหม มันไม่ใช่นะแบบเนี้ยเออนี่ขายเป็นเศษเหล็กอย่างเดียว อืม หรือใครจะเอาไปตีเป็น มีดเป็นมืดอะไรก็ว่ากันไปนะ อันนี้ข้างซ้ายอันนี้ข้างขวาข้างขวารู้สึกว่าจะดีกว่า อ่าแต่ลูกปืนต้องเปลี่ยนนะลูกปืนต้องเปลี่ยน ลูกปืนต้องเปลี่ยนลูกยาง ซีลอ่าซีลก็ต้องเปลี่ยนซีลผมตีออกมาแล้วเดี๋ยวเป็นตัวอย่างไว้สักข้างก่อนนะครับไอ้ข้างนู้น ไอ้ข้างนี้ค่อยค่อยค่อยถอดนะครับ นี่ผมต้องรอน้ำมันมาล้างด้วย อันนี้ก็เหมือนกันนี่เห็นไหม ก็ถามว่ามีร่อนบ้างไหมนี่ก็ยังมีเหมือนกันเห็นไหมเนี่ยยังมีหลุดออกมานะเห็นไหม อันนี้ก็ยังมีหลุดมีแตกอยู่ แล้วยางจานเบรก แบบนี้ก็ไม่ไหวต้องเจียจานนะครับ อ่าเจียจานได้ ไม่เป็นไรนะครับรถพวกนี้รถบรรทุกนะครับก็ถ้ามันไม่บางมากก็สามารถเจียแต่ถ้ามันบางเกินไปไม่ไม่ไม่แนะนำนะครับเพราะมีหลายคันที่เวลาเบรกเข้าไปแล้วจานเบรกแตกตรงนี้ นี่เห็นไหม ตรงนี้คือบ่ามันนะมันจะแตกตรงนี้เลยแล้วก็วิ่งไปก็คงเลงคงเลงคงเลงเบรกไม่อยู่นะครับ เออ หลายคันแล้วที่ที่จานเบรกแตกเพราะหนึ่งบางนะครับแรงน้ำมันมันแรงเยอะนะบอกไว้ก่อน เยอะพอๆกับลมนั่นแหละเออเบรกน้ำมันมันก็แรงเหมือนกันนั่นแหละไม่ใช่ว่าไม่แรง แล้วแต่ความ ชอบนะครับแล้วแต่ความชอบอืม อ่ะคันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมีแค่ช่วงล่างอย่างเดียว ช่วงล่างชุดล้อหน้านะครับช่วงล่างชุดล้อหน้า ก็มีเปลี่ยนจาระบีด้วยเปลี่ยนใหม่หมดล้างทำความสะอาดอย่างดีเลยนะครับ ตัวไหนไม่ดีเปลี่ยนนะครับช่วงนี้ช่วงอันตรายช่วงหน้าฝนลงเขาขึ้นเขา หรือว่าช่วงกระทันหันกระชั้นชิดนะครับห้าเมตรสิบเมตรมั่นใจในรถตัวเองขนาดไหนถ้าลองไปเหยียบดูถ้าเบรกสภาพนี้ ชนตูดเขาแน่นอนบอกไปก่อน อ่าชนตูดเขาแน่ๆนะครับก็อย่างที่บอกนะครับใครมีปัญหาเรื่องเบรกก็ถ้าเบรกมันแตกให้อุดตรงนี้ ถ้าเป็นล้อหน้ามันจะเป็นแบบนี้เป็นแป๊บตัวเดียวให้อุดตรงทางแป๊บนะครับทางแป๊บหรือจะอุดทางสายอ่อนทางนี้ก็ได้นี่นี่ นี่ เห็นไหม ถ้าอุดทางนี้ได้ก็อุดถ้าอุดไม่ได้ก็อุดทางนี้นะครับปกติผมจะอุดทางนี้อุดทางนี้ไว้แล้วผ้าพัน ตะปูเกลียวอ่ะ เก็บไว้ในรถด้วยแต่พวกตะปูเกลียวพวกอะไรเนี้ยหาพอดีพอดีกับรูแป๊บตัวเนี้ยเอาเศษผ้าหรือเทปพันเกลียวก็ได้นะครับพันใส่หัวเกลียวไม่ต้องเอายาวมากเอาสั้นๆประมาณสัก ครึ่งเซนน่ะให้มันเสียบเข้าไปได้เฉยแล้วก็ขันเข้าไปอย่างเงี้ยนี่ เนี่ยขันประกบเข้าไปอย่างเงี้ยพอให้มันอยู่แค่นั้นก็ถือว่าอุดเบรกแล้วหรือว่าใครจะเอาคีมล็อกหนีบสาย ก็ไม่เป็นไร คือมันกระทันหันน่ะเข้าใจป่ะมันกระทันหันเราก็ต้องแก้ไข แก้ไขหน้างานของของคนขับ ไม่ใช่ว่าอ่าไม่ใช่อันนี้นะก็คือหมายถึงว่าคนขับหมายถึงคนขับที่ขับรถนะอ่าเขาก็จะอุดเบรกก็แหละถ้าอุดได้ก็อุดถ้าอุดไม่ได้เขาก็จะแบบฝืน ฝืนวิ่งมาบางทีไปไหนไม่ได้เขาก็จะโทรตามช่างนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะแก้ไขได้หรือเปล่าอันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่า เรื่องพวกนี้บางทีถ้าทำไม่เป็นก็อย่าไปทำนะครับถ้าไขไม่ดีขึ้นมามัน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 จะเสียมากกว่า ดีนะครับดีไม่ดีเปลี่ยนไปเยอะเปลี่ยนทั้งแป๊บเนี่ยแป๊บอาจจะเกลียวเสียเปลี่ยนไปหมดเลย ล้อหน้าจะเป็นอย่างนี้ล้อหลังจะเป็นสามทางสามทางก็สภาพคล้ายๆเดียวกันแต่มันมีอีกทางหนึ่งอันนี้เขาเรียกสองทางทางตรง <laughs> เออนะ นี่ความร้อนของเกิดขึ้นนี่ลูกยางกรอบหมดเลยเห็นไหม นี่กรอบหมดเลยนะครับ ติดละลายติดเลยนะอันนี้ก็มีปัญหาเรื่องเบรกค้างคืออันดับแรก มาสรุปกันคร่าวๆทำไม ถึงพังได้ขนาดนี้ หนึ่งข้อหนึ่งเลยนะครับเป็นเพราะว่า รถไม่ค่อยได้เช็ค รถไม่ค่อยได้เช็คนะครับไม่ค่อยได้เช็ค ช่วงล่างเท่าไหร่ สองผ้าเบรก บางแล้ว นะครับผ้าเบรกบาง มีโอกาสที่ผ้าเบรกจะร่อนแล้วไปค้างที่หน้าผ้าเบรกเราได้นะครับ ก็มีอยู่ประมาณสองประเด็นหลักๆนะครับ ส่วนลูกยางตัวนี้กระบอกยังดีทั้งทั้งทั้งสองกระบอกแต่กระบอกนั้นแตกปากเอ่อแตกปากตรงนี้ผมไม่นิยมไม่ไม่แนะนำและไม่นิยม นะครับถ้าถ้าเราใส่ไปได้ถามว่าใส่ได้ไหมถ้าเปลี่ยนผ้าเบรกใส่ได้แต่ผมไม่นิยมให้ใส่เพราะถ้าเกิดว่า มันดันขึ้นมามันดันขึ้นมาแล้วแล้วลูกสูบมันไปติดไอ้ตรงตะขอหรือว่าตรงที่มันแตกขึ้นมามันมีสิทธิ์ที่เบรกจะไม่กลับและมีสิทธิ์ที่ลูกสูบจะกระดกพอกระดกปั๊บ รั่วเหมือนเดิมนะครับรั่วเหมือนเดิม จริงๆแล้วพวกนี้นะถ้ามันเป็นบริษัทอ่าจริงๆเขาโอเคกับเรานะเขาจะบอกว่าอะไรไม่ดีเปลี่ยนเลยแต่จริงๆพวกเนี้ย ล้อหน้าอยากให้เปลี่ยนนะครับล้อหน้าอยากให้เปลี่ยนถ้าเขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนทั้งสองกระบอกได้ไม่มีปัญหาเลยอย่างนั้นจะแจ่มมากคนขับสบายใจแน่ไม่มีเบรกเบรกหลุดโค้งหลุดอะไรพวกนี้แหละ อ่าถ้ามีลมก็ไม่มีไม่มีปัญหานะครับอืม นี่เป็นของฮีโน่นะครับช่วงล่างฮีโน่นะครับ อ่า แล้วก็อย่าลืมเช็คลูกหมากพวกนี้ด้วยนะครับนี่ ตัวเนี้ยตัวประจำเลยนะที่ว่าทำให้รถ มีปัญหาตกข้างทางนะครับลูกหมากลูกหมากร่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุก รถยนต์ รถทุกคันมีลูกหมากทุกคัน นะครับไม่มีคันไหนไม่มีลูกหมากนะครับรถยนต์รถบรรทุกมีลูกหมากพวกเนี้ย ทุกคันรถยนต์ก็มีลูกหมากตามแหลกพวงมาลัย นะครับรุ่นเก่าก็จะเป็นกระปุกพวงมาลัยก็จะมีคันชักคันส่ง นะครับมีลูกหมากทุกคันไม่มีลูกหมากมันวิ่งไม่ได้หรอกครับ วิ่งได้ทางอย่างเดียวทางตรงและเลี้ยวไม่ได้นะครับตรงนี้ เออนี่ สภาพนี้ข้างนี้ไม่หนักข้างนู้นหนักกว่าโอเคไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอฝากคลิปผมด้วยแล้วกัน ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับผมอ่าเดี๋ยวก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องขอบอกว่าลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาบอกช่วงนี้งานเบาๆซาๆเพราะว่ามันเป็นหน้าฝนก็ทำทำใจอยู่นะครับก็ไม่มีอะไรมากก็อยากให้ทุกคนปลอดภัยและอยากให้ทุกคนเช็คช่วงล่างกันบ้าง นะครับมีเวลารีบเช็คกันเลยนะครับช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนอันตราย เด้อถ้ามันพังขึ้นมาพวกนี้ไม่ใช่ถูกๆนะครับซ่อมก็เสียเวลาเสียเวลาไม่พอเสียตังค์อีก นะเดี๋ยวขออนุญาตจัดการเรื่องอะไรให้เขาก่อนจะได้เอาไปซื้อเดี๋ยวตัวนี้ผมจะให้เอาไปยิงยางออกแล้วก็เอาจานไปเจีย นะ อ่ะโอเคไม่มีอะไรมากแล้วต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาแวะชมแวะดูนะครับขอบคุณมากครับเจอกันใหม่บ๊ายบายจุ๊บ